สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กน้อย
มากินข้าวค่ะ
เออลง YouTube ตั้งแต่มาวันแรกเลย กับป๋ามดนะมาออดิชั่น จำได้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้เข้ามาแล้วป๋าหมด
ฮะ
เองได้แน่ๆเองได้แน่ๆเชื่อป๋าเอง
เออ เออใช่
ป๋าบอกแบบนี้
เออครั้งแรกเลย
ใช่ไหมวันที่หนูมาครั้งที่สอง
ใช่ เออก็ยังบอกว่าได้แน่ๆได้แน่นอนเออใช่
ได้แน่นอน เองได้แน่นอนเชื่อป๋าเองบอก
เออใช่
ป๋าบอกแบบนี้เลย
เออมันหน้าตาเองดีไง
<laughs>
เฮ้ยแต่น้องนี่คนนี้ชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ
สวัสดีค่ะน้องเอมี่
น้องเอมม่า
ฮะ น้องเอมมี่
เอมี่ค่ะ
น้องเอมมี่แม็กซิมค่ะ
แม็กซิมโอ้ยหน้าเซ็กซี่
เอมม่าวัสัน
อันนี้สวยธรรมชาติ
เอ็มมามาจาก
แต่งหน้าก่อนนะคะ
รีบไปไหน ไม่รีบไปไหนมีบอกให้ถ่ายคลิปมา
ไปแต่งหน้าค่ะ
โอ้ยเองอะอยู่สัก1 นาทีได้ไหมคุยกันก่อนอะ
ว่าได้ค่ะจ้าง
เออ มีมารยาทเออเดี๋ยวกูให้
100
ปลาคือว่าไปแต่ตูนแท้
เออ เออรีบไปไหน
อยู่ด้วยกันในหนึ่งนาที
มึง มาอยู่ได้มึงสวยอยู่แล้วมึงไปนั่ง
นางยูนมันแค่
<chuckles>
ป่ามันแค้นข้าว
แล้วไม่เป็นตอนนี้ความรักราบรื่นดีป่ะ
เอาน้ำมานะ เอาน้ำ
ราบค่ะ
แต่ไม่เลิก <laughs> เอออ่ะอันนี้น้องแม็กซิมนะ
ลื่นหัวแตกเลย
ค่ะ
<chuckles> น้อง
น้องเอมม่าวัสัน
น้องแม็กซิม
เออ
เอ็มมาวะสา
มา
เอมมี่
ค่ะ
เออเสียงดีนะตัวเล็กพลังเขาดีนะ นะพลังเขาใช้ได้เลย สุดยอดเสียงดี เขาเรียกมีอะไรมีพรสวรรค์นะคุย
ไม่อะ แต่บอกว่ากินข้าวหน่อย
เอาไง อืม
เดี๋ยวเขาจะสิถามว่าอยากไม่แห้งตดบ่ลูก
กินเขา
<chuckles>
เนี่ยกิน
อันนี้มาสนิทเขาได้ไงเนี่ย มาสนิทกับชูใจได้ไง
น้องก็ไม่ได้อยากสนิทหรอกค่ะหนูมาเอง
<chuckles> เหรอ
เอาเป็นตาเลียตูนเนี่ย
<chuckles> ฮะฮะ
อยู่ๆก็เดินมากินข้าวกับเขาเลยค่ะ
เหรอไม่แล้วออกตังค์ด้วยปะ
อ๋อซื้อกินใครกินมัน
<laughs> แต่มากินรวมกันใช่ไหมเออ
ซื้อใครซื้อมันจะมากินรวมกัน
เออใช่เออ
แต่ว่าของเราเก็บไว้ก็มากินของน้อง
<chuckles> ของน้องโมเราก็ไปกินคนเดียวกินกับอีเปา
ใช่
อีเปาแคะหมาออกจากปากมันบ้างยัง
ออกแล้วหนึ่งตัว
เหลือ <chuckles> เหลือกี่ตัว
อีก900
เพิ่งส่งเงินให้
<chuckles>
อุ้ย
เออ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ่า
พ่อเขา
อ่านี่
เหรอ
ค่ะ
เออเออ
เออนี่ไง
พ่อส่งเหรียญให้
ดีใจด้วย เหรอโอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เยอะอยู่นะน่ะ
นะ
5 เหรียญ
5 เหรียญก็หลายตังค์อยู่นะ
5 เหรียญนั่น36 บาทอะ
เออมันก็โอเคอ่ะขอบคุณพ่ออะไรนะ
คูณมึง
พ่ออะไรนะ
พ่อฮักยูเอสเองค่ะ
พ่อ ฮักสายใยเออพ่อฮักชูใจเหรอ
พ่อฮักหนูเอง
เหรอเออเนี่ยเขาเรียกคนสวยมี
พ่อฮักชูใจ
แล้วมีพ่อรักป่ะ ของเองมีพ่อเกียรตินะมีพ่อรัก
ค่ะ
ตื่นเต้นกับเด็กหญิงวัน
<laughs>
ไม่มีบ้านมีแต่บ้านเกียรติ
เสาร์
บ้านเกียรติบ้านฮักไม่มี
ไม่มี
เออเหมือนกันเลยนะตาชีวิตมีแต่บ้าน
<laughs>
วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เกียรติ
หนูบอกว่าจะพาพี่เปาไปวิ่งมาอยู่กรมอยู่พ่อ
ใครทหาร
อยู่ในค่ายอาหารอยู่
เออ เอ้ยชูใจเองบ้านเดิมอยู่ไหนนะตอนนั้นสัมภาษณ์ลืมไปแล้วนานแล้ว
ฮะ
บ้านเดิมๆบ้านเกิด
มันเกิดอยู่อุดร
อยู่อุดรใช่เออจำได้อุดร
เป็นคนอุดรแต่กำเนิด
จำเนิด
จำได้
มันมาหน้ามาแบบเรียบร้อยมาเลยนั่งพระเพนั่งโต๊ะเรียบร้อย
โอ๊ย
ตอนแรกนึกว่าไม่ได้เอ้ยนึกว่าไม่ได้
หนูต้องนั่งแบบนี้
แต่บอกว่าโอเคดูชะตาโหงวเฮ้งก็ต้องได้แน่นอนก็ได้สมใจอยากเข้ามาออดิชั่นแต่น้องนี่ออดิชั่นมาป่ะน้องเอมมี่
ออดิชั่นค่ะ
ออดิชั่นเนี่ย
ใช่
กับบอสเลยป่ะ
อะไรนะคะ
ออดิชั่นกับใครกับบอสป่ะ
ก็วันที่เพิ่นเปิดออดิชั่นไงที่บ้านพัก
วันที่เปิดออดิชั่นแล้วก็เคยไปออดิชั่นครั้งหนึ่งอยู่ที่นาเชือกค่ะ
อ่า อ๋อ มาออดิชั่นครั้งสองได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเสียงดีอยู่แล้วอ่ะ ว่าไงจ้าจะคุยอะไร กับไอ้เปาเนี่ยมันไม่ยอมใครเลยนะปากมันนะไปบอกมันด้วยเดี๋ยวกูจะเอาหมอแบบว่าดีๆหน่อยผ่าตัดออกจากปาก ต้องแบบเข้าห้อง ICU ผ่าตัดอะมันอะ นะจริงไหมชูใจ จริงไหมชูใจ
หนูไม่พูดดีกว่ารู้กันอยู่
พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นรถด้วย
<laughs>
ไปแล้วค่ะไปแต่งหน้าแล้วค่ะ
โอเค เข้ามาฟิล์มมาเข้ามาเข้านี่เลยมานั่งสัมภาษณ์หน่อยไอ้หนุ่มรูปหล่อ
เอาเพื่อน
ใช่
มาเข้ามาดิใครเข้ามาก็เข้ามาจะไปไหนอ่ะ กินข้าวยัง เหรอ
ไม่เอาเลย
น้องฟิล์มน้องฟิล์ม
ใหญ่มาก
เนี่ยม่วงซื้อมาเหรอ
ซื้อลงมาหาไง
ค่ะ ไม่สวงก็เลยซื้อมากินค่ะ
นะเออ
อร่อยมากเลยป่าแล้วหนูหั่นไม่ขาด
นะ
<laughs>
น้องชูใจกับน้องชูใจเดี๋ยวนี้เขา
ภาษาไทยมาแล้วค่ะ
โอเคนะแฟนคลับติดตามเยอะนะ ถ่ายได้บัตรคลิปละหลายหมื่น
อุ้ย ฝากช่องหนูด้วยนะคะชูใจระเบิด
เอาว่ามา
Official ค่ะ
ช่องอะไรนะชูใจ ลำเพลิน Official ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่ละ
อุ้ยตอนนี้ผู้ติดตาม28,000ว่ามันมีช่วงหนึ่งหนูไม่ได้ลงคลิปแล้วก็
โอ้โห เออ
วันหนึ่งหนูไม่ได้ลงไป8 มื้อเพราะว่าบ่สำบาย
แล้วก็ ขอฝากด้วยนะคะ
ช่องอะไรจ๊ะ
เอมิกาลำเพลิน Official ค่ะ
คนจังหวัดสายจ้า
จังหวัดสารคามค่ะ
โอ้ยโอ้ใช่สารคามยังโสดอยู่
โสดค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
19ค่ะ
ฮะ
เพื่อนกัน
19
ชูใจ
19ค่ะ
เหรอเพื่อนซีกัน
โสดสอง
โสดสอง ก็ต้องโสดสิยังเด็กอยู่จะมีแฟนได้ไง อย่าคิดมีแฟนอยู่ตัวคนเดียวสร้างเนื้อสร้างตัวสถาบันครอบครัวเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะ จริงไหม
ใครจะมาเอาบ้าบ้าบอ
เป็นโสดแบบดี
<laughs>
อืมสวัสดี
นี่ไลฟ์สดอยู่เหรอคนดูเยอะไหม
ใช่ค่ะ 79คน
โอเค ยอด
มากินข้าวยัง
น้องชูใจก็ขอให้กินแล้วน้องชูใจก็ขอให้แฟนคลับเยอะๆนะให้ปังๆอยู่กับสาวน้อยไปนานๆน้องเอมมี่ก็เหมือนกันมีความสามารถทั้งสองคนเลยป๋ามดอวยพรให้โชคดีนะคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องทั้งสองด้วยนะให้คนติดตามเยอะๆเดี๋ยวไปต่อคลิปอ่ะ
ป๊า
ว่าไงจ๊ะ
พรุ่งนี้หนูจะปล่อยเพลงแล้วนะ
โอ้โหเอาลอง
ปล่อยเพลง cover
เอา cover เอาเพลงใครอ่ะเอาหน่อย
น้อยใจบางไฟแสน
เอาสักเอาอะไรร้องสักเอาให้จบเลยนะ
โอ้ป๊า
เอานิด
หนูกินข้าวอยู่อะ
เอาไม่เอาท่อนเดียวค่ะโอเคเอาแค่พอรู้จัก
หนูย่ำข้าวอยู่
ก็กินให้หมดปากก่อนดิ
<laughs>
<laughs> กินข้าวก่อนก็ได้ตามใจเอาไว้เดี๋ยวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วว่างๆนะ
พรุ่งนี้ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ
โอเคแล้วไงต่อ
9 โมงค่ะ
กี่โมงนะ
9 โมง
เดี๋ยวแชร์ให้
ฝากป้าหน่อยนะคะ
ครับผมแล้วก็เราเอาสักนิดนี่
หนูกินข้าวอยู่ป่ะ
มัน ให้เอมมี่ร้องก็ได้เอมมี่เอาเกิน
โอ้
เอมมี่แทน
อะไรนะ
สาวยโส
สา
ธร
วยโสดร
เอาใหม่
เสียงหนูไม่ได้ค่ะป๋า
สาวยโสธรนิดนึงเอากินให้เสร็จก่อนไม่ใช่บังคับแฟนคลับ FC ต้องจะฝากมันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนนิดนึงให้แฟนคลับ FC ได้รับชมไง นะเธอบอกร้องได้ทุกอย่างคาราโอเกะโอ้โหเพลงใครเธอก็ร้องได้ให้เพลงไหนเธอก็ร้องได้ทำได้ทุกอย่างนะชูใจอ่ะมันทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ เขาก็บอกว่าหนูให้หนูทำเถอะหนูจะทำหรือไม่ทำหนูร้องได้หมด
ทำได้ทุกอย่าง อ๋อ ตอนเข้ามาใหม่ๆเขาจะบอกว่า อยู่หมอลำมันต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้
อ่า อ่า
ต้องร้องเล่นเต้นรำต้องทำได้
อ่า
เพราะว่าเราเป็นศิลปิน
แล้วไงต่อ
พอมาเราต้องทำได้
แล้วไง ก็ทำได้ตอนแรกอายๆเหนียมๆตอนนี้ออกสเต็ปหน้าดูเหมือนกันหน้าเวทีเขาไม่ธรรมดา
อ๋อ มันก็ต้องเล่นกับคนดู
ต อนนี้ก็เก่งแล้วในหน้าเวทีเต้น
บ้าง ยังไม่เก่งหรอกค่ะหนูก็ยังเขินๆอยู่
พอใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อ่ะเกินสัก30 วินาที
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงอายปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์หน้าคู่องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟน
ใช้ได้
อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ
ตบมือหน่อย
พัง
cover พรุ่งนี้อ้าวบอกอีกครั้งนึง
ขอบคุณค่ะ
กี่โมงกี่โมง
พรุ่งนี้นะคะ 9 โมงเช้า
ครับ cover เพลง cover เพลงอะไร
cover เพลงห้อยใจบังไฟแสนค่ะ
โอเค
ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ
ครับผม
ช่องใหญ่ช่องใหม่ของสาวน้อยนะคะฝาก
ครับผม
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หนูน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณมาก
เป็นผลงานเพลงที่2แล้วนะป่า
โอเคเพลงแรกเพลงอะไร
เพลงแรกหนู cover เพลงคุณและสไตล์หัวใจหมอลำมาได้ฟังเลย
เอาอีกสักนิดได้ไหมเอาหน่อยที่เอาหน่อยไหนๆแล้ว
ฮ่าฮ่า
<laughs> อันนี้ขออนุญาตครับแฟนคลับไอ้ชูใจ
อันนี้ป่าบังคับหนูรู้สึกว่าหนูโดนบังคับมากเลย
ไอ้แฟนคลับชูใจนี่คือสนิทกันมาตั้งแต่มาใหม่แล้ว
ใช่ป่าก็ให้หนูไปนอนที่บ้านบ่อยๆ
แล้วเป็นเขา โอเคเอานี้นะ แม่
มาเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสาน
โอเคพอแค่นี้สุดยอด
โอเคค่ะ <laughs> เอานิดนึงอีเลย
<laughs> เกรงใจนิดเดียวไม่รู้อ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณน้องชูใจน้องเอมมี่นะขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาดูช่องนี้ติดตามผมสวัสดีครับฝากน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย